เหล้าที่ว่าเราทำมา มันมีแต่เดิมมากกว่า 200 ปี เราก็สืบทอดจากปู่ย่าตายายของเรามา
ถ้าจะให้พูดถึงพื้นเพของสะเอียบ แต่ก่อนเนี่ย ไอการทำเหล้าของสะเอียบเนี่ยเป็นการทำแบบ ทั่วไปทำเพื่อเวลามีงานเลี้ยงงานสังสรรค์ ขึ้นบ้านใหม่งานบุญงานบวชงานแต่งเขาจะกลั่นสุราไว้เป็นภูมิปัญญามานานแล้วครับ แต่ว่าอาชีพหลักนะตอนนั้นเขาทำไม้กันป่าไม้แล้วก็ทำไม้ให้บริษัท
ก่อนเราก็เคยทำเหล้ามาตั้งแต่ อายุประมาณ16-17 เวลาเราไปขายพวกขายถุงอะไรพวกนี้เราก็ ต้องหลบๆซ่อนๆต้องวิ่งต้องมีอะไรหลายๆอย่าง ที่เราลำบากมาก ยางระเบิดอะไรพวกนี้เราก็เสี่ยงชีวิตมาเยอะมาก
พอการเปิดเสรีนะครับสุราชุมชนเนี่ยนะครับก็ ทำให้เรามีการขยายกิจการนะครับขยายตลาด ทำให้การซื้อขายสุราชุมชนเนี่ยสุรากลั่นชุมชนเนี่ยง่ายขึ้นนะครับหลังจากตอนนั้นนะการพัฒนาสินค้าคุณภาพต่างๆเนี่ยเราก็พัฒนาขึ้นเรื่อยๆนะฮะ
พอตั้งแต่ถูกกฎหมายมาเนี่ยอาชีพมาเพิ่มก็คืออาชีพล้างขวดอาชีพบรรจุสุราอาชีพ บรรจุแล้วก็อาชีพขนส่งที่ถูกกฎหมายแล้วนะติดสแตมป์บ้างอาชีพมันหลากหลายขึ้นครับจากแต่ก่อนแค่กลั่นสุราแล้วก็ใส่ถุงขาย
25 ปีได้ละมั้งล้างขวดมาก่อนจะมาล้างขวด ทำสวนทำนา ก็ลูกไปมหาลัย รายได้มันไม่พอไปมีลูก3 คนไปมหาลัยปุ๊บ ป้ารายได้มันไม่พอก็เลยแบบอยากออกไปล้างขวดที่บ้านป้าก็บอกไปก็ไปจนสร้างรายได้ให้ครอบครัวนั้นจนถึงบัดนี้ เมื่อก่อนไม่มีอะไร บ้านก็ไม่ได้ทำ รถก็ไม่มีขับเดี๋ยวนี้มีหมด มีรถขับมีบ้านอยู่ มีข้าวกินนอนสบายไม่ต้องออกไปไหน
ทำสวนมันก็ไม่ได้เยอะเนาะ ส่งลูกเรียน ตังค์มันได้น้อย วันนี้ก็มาล้างขวดมันก็มี ส่งลูกเรียนจบ มีรายได้ เข้าบ้านเนาะ ลูกก็เรียนจบถึง2 คนเลย
ที่สะเอียบแหล่งน้ำมันเป็นแหล่งน้ำภูเขาดับแล้วแล้วก็กลายเป็นน้ำห้วยแม่สะกือเนี่ย น้ำที่นี่ก็เป็นมีแร่ธาตุมากแล้วก็ทำเหล้ามันจะแตกต่างกว่าที่อื่น จุดเด่นของเราก็เป็นสมุนไพร เป็นสมุนไพรแล้วก็เป็นข้าว มีพันธุ์ข้าวให้เราเลือกว่าพันธุ์ข้าวไหนที่ทำแล้ว มันได้น้ำเหล้าแล้วก็มันได้รสชาติ เดี๋ยวนี้เราก็สามารถปลูกเองอนาคตข้างหน้าของพวกเราจะทำปลูกเองให้มันได้มากที่สุด
การผลิตเราก็ใช้ข้าวเหนียวนึ่งเสร็จเรียบร้อยเราคลุกเคล้ากับแป้งเหล้านะครับที่เราผลิตเองเป็นสูตรลับนำมาคลุกเคล้าหมัก ไว้ทิ้งไว้ 15 วันนะครับแล้วนำมากลั่นก็จะได้น้ำสุรากลั่นน้ำดิบก่อนนะครับก็เอาไปผ่านกระบวนการกรองเสร็จแล้วก็จะได้สุราที่รสชาติหอมนะครับกลมกล่อมนะครับ เป็นเอกลักษณ์
ทางสรรพสามิตก็มาช่วยดูแลเรื่องฉลาก เรื่องการตรวจน้ำสุราวิเคราะห์น้ำสุราเนาะ ครับผมตรวจฉลากว่า คำเตือนอย่างนี้ผ่านไหมหรือว่าข้อความตรงนี้ดีไหมผ่านไหมครับช่วยเช็คชื่อให้ว่าชื่อซ้ำหรือเปล่า รวมถึงเรื่องการพาไปอบรมการพาไปดูงานครับอย่างโรง EVAP ที่ผมทำเนี่ยก็ได้จากเจ้าหน้าที่มาแนะนำ
เมื่อก่อน มีเตาประหยัดพลังงานเนาะ ทางสรรพสามิตเขาก็แนะนำให้เรื่องว่า กรมอุตสาหกรรมเขาก็จะ มาทำเตาให้เป็นประหยัดพลังงานเนี่ยเนาะ
ให้แหล่งความรู้ว่าถ้าสมมติว่าคนไหนขาดเงินทุนหมุนเวียนเขาก็แนะนำ ธนาคารแบงก์ก็มา หมาดๆนี่ก็ ลูกกลุ่มของเรา เขาก็ได้กู้เงินกับธนาคาร SME อยู่
ในด้าน กระบวนการผลิตนะครับก็ต้องมีของเสียใช่ไหมฮะทีนี้เนี่ยเราก็ได้รับคำแนะนำนะครับจากทางสรรพสามิตนะครับทำบ่อแก๊สชีวภาพนะครับ
พื้นที่ตำบลสะเอียบนะครับเป็นพื้นที่เป็นป่าเขานะครับมีการทำสุราเป็นจำนวนมากมีโรงงานที่นี่ถึง100 กว่าโรงนะครับมีภาษีเนี่ยเก็บเป็นอันดับหนึ่งของประเทศ แล้วก็เป็นชุมชนที่เข้มแข็ง ทางสำนักงานสรรพสามิตพื้นที่แพร่ก็จะช่วยมาตั้งแต่ปี 2546 เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการพาเข้าไปจดทะเบียนนะครับเพื่อจะเป็นกลุ่ม รวมตัวกันเพื่อจะได้ให้ได้คุณสมบัติที่จะมา ทำเหล้านะครับไม่ว่าจะเป็นการส่งเสริมด้านการประกวด สุราในระยะแรกนะครับพาเข้าไปออกงานต่างๆ ให้ความรู้นะครับเกี่ยวกับการออกแบบผลิตภัณฑ์ต่างๆ จนปัจจุบันนี้สะเอียบถือว่าเสียภาษีเป็นอันดับหนึ่งของประเทศเจ้าหน้าที่ทุกคนนะครับก็จะช่วยกันสนับสนุน
ในอุตสาหกรรมการผลิตสุราชุมชน มีการนำวัตถุดิบซึ่งได้มาจากการเกษตรในการผลิตสินค้า จึงเป็นการช่วยเหลือสินค้าเกษตรมีราคาดีขึ้นครับ
กรมสรรพสามิตเราได้มาลงพื้นที่ดูสุราพื้นบ้าน สุราชุมชนสรรพสามิตเรามีนโยบายในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจด้วยภาษีสรรพสามิตเน้นสิ่งแวดล้อมสังคมธรรมาภิบาลหรือเรียกว่า ESG เราจะช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจชุมชนด้วยภาษีสรรพสามิตยกระดับคุณภาพชีวิตของชาวบ้านของคนไทย ให้เขามีรายได้ดีขึ้น ให้มีการจ้างงานที่มากขึ้น แล้วก็ให้เขาพัฒนาเข้าไปอยู่ในระบบ ซึ่งจะช่วยให้เขาสามารถเติบโตได้อย่างยั่งยืน นอกจากนั้นเราได้ส่งเสริมให้เขาสามารถเติบโตได้จากขนาดเล็ก ขนาดกลางนะครับ เพื่อให้เขาสามารถพัฒนาเติบโตได้ ไปจนถึงเป็นขนาดใหญ่ อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่เราปลดล็อกออกมา ก็อยากมาดูว่าผลของนโยบายนี้เนี่ยที่เขาเติบโตขึ้นเนี่ยเป็นอย่างไร แล้วก็นโยบายที่เราลดภาษี สรรพสามิตสุราแช่นะครับประเภทพื้นเมืองที่เราลดให้ภาษีจาก 10% เหลือ 0% เพื่อจะมาดูว่าช่วยทำให้เขามีรายได้เพิ่มขึ้นอย่างไร นอกจากนั้นเนี่ยเรายังมีการติดตามนโยบายของกรมสรรพสามิตที่มอบให้สรรพสามิตพื้นที่ให้ขับเคลื่อนนโยบายสรรพสามิตที่มุ่งเน้นสิ่งแวดล้อมสังคมธรรมาภิบาล โดยเฉพาะในการผลิตสุราชุมชนเนี่ยและสุราต่างๆเนี่ยมันเกิดของเสียออกมามากมาย เราถึงมุ่งเน้นอยากให้ สินค้าสุราชุมชนที่ผลิตออกมาเนี่ยมุ่งเน้นสิ่งแวดล้อมนะครับส่งเสริมสิ่งแวดล้อม ส่งเสริมสังคมให้ได้คุณภาพที่ดี ผู้บริโภคทานสุราเข้าไปแล้วไม่ได้เป็นอันตรายต่อสุขภาพนะครับช่วยส่งเสริมเศรษฐกิจในชุมชน ให้เกิดรายได้ ห่วงโซ่อุปทานไปสู่การผลิตในชุมชน แล้วก็ให้มีธรรมาภิบาลคือทำให้ถูกต้องโปร่งใส ซึ่งผลที่ออกมาก็คือเราจะเห็นเลยนะครับว่าโรงงานขนาดกลางเกิดขึ้นมานะครับเป็นที่แรกในภาคเหนือเลย ตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่ได้เห็นพัฒนาการที่เขาเศรษฐกิจรายได้ของเขาดีขึ้น กรมสรรพสามิตได้มาส่งเสริมผู้ประกอบการนะครับทำตามนโยบาย ESG ของเราตัวสาเหล้านะครับที่เกิดจากการผลิตที่หลงเหลือจากสุราชุมชนเอาไปเลี้ยงหมูเลี้ยงสุกร ซึ่งสามารถทำให้สุกรเนี่ยมีคุณภาพนะครับพอสุกรมีคุณภาพก็ไปทำอาหารซึ่งเนื้อนุ่มอร่อย เรียกว่าหมูน้ำโจ้นะครับหมูที่เราเลี้ยงด้วยสาเหล้านะครับเขาอุจจาระออกมา อุจจาระจากหมูก็สามารถเอาไปหมักทำให้เกิดก๊าซชีวมวลธรรมชาติที่เกิดขึ้น และก๊าซชีวมวลเนี่ยก็สามารถเอามาเป็นเชื้อเพลิงในการผลิตสุราอีกรอบหนึ่ง การทำแบบนี้เนี่ยมันเป็นการทำนโยบายที่ส่งเสริมสิ่งแวดล้อมทำให้ไม่เกิดของเสียอยู่ในระบบเรียกว่านโยบาย Zero Waste ซึ่งตรงกับนโยบาย ESG ของกรมนี่คือต้นแบบของแพร่โมเดล